และนี่ก็คือคณะทหารกองประจำการผลัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกองพันระวังป้องกัน สำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ซึ่งในวันนี้น้องๆได้มาเยี่ยมชมนิทรรศการถาวรเฉลิมพระเกียรติที่ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทย น้องๆให้ความสนใจกันมากเลยค่ะ และก็มีการตอบคำถามได้ขนมและได้ของรางวัลกลับกันไปด้วยค่ะ
เป็นโอกาสดีๆที่เราได้มาพบกัน เป็นโอกาสที่ดี ได้ทำสิ่งที่ต้องการ ใช้โอกาสวันนี้ให้มันคุ้มค่า
และคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนเท่านั้น ใครอยากรู้ว่าน้องๆเขาพูดอะไรกัน และร่วมกิจกรรมเป็นยังไง ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะคะ และนี่ก็คือถุงที่น้องๆถือกลับกันค่ะ ในนี้จะมีทั้งขนมและก็เครื่องดื่ม ให้น้องๆกลับไปคนละหนึ่งถุงกันเลย
สิ่งที่หวังรอคอยเธออยู่